กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูและห่างหายไปนานกับรายการ HuwFu มีสาระ นะครับนานๆทีจะมีสาระบ้างนะครับ วันนี้ พี่ก็จะมา แนะนำเว็บไซต์หนึ่งซึ่งมันเอาไว้สามารถส่องสตรีมเมอร์ที่เราชื่นชอบได้แบบว่าเอ้ยสตรีมเมอร์คนนี้คนติดตามวันนี้กี่คนนะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ยอดวิวของเขายอด sub ของเขาตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อยากรู้ละสิว่ามันเป็นเว็บอะไรสามารถส่องได้ทุกคนสนใจอะดิมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเราเข้ามาใน Google ของเราแล้วกันนะครับ Google Chrome นะอย่างเช่นเราก็พิมพ์เข้าไปคำว่า socialblade นะครับตรงนี้นะฮะ socialblade นะฮะแล้วก็กด enter เข้าไปมันจะเป็นหน้าตาเป็นคลื่นอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับมันก็จะบอกว่า วิเคราะห์ได้ง่ายนะครับนี่เลยแล้วก็ให้ใส่ชื่อช่องที่เราต้องการที่จะดูอย่างเช่นพี่ใส่ไปเลย ช่องพี่หัวฟูใช่ไหมพี่ใส่ชื่อช่องพี่ไปแล้วก็กด enter ไปนะครับปั๊บนี่นะครับพอ search หัวฟูเข้ามาปั๊บมันก็จะมาตายอย่างนี้เลยเห็นเปล่านะฮะเราก็สามารถนี่เลยอย่างเช่นพี่จะโอ้ย พี่จะดูสมมติเอ้ยพี่ฟูวันนี้คนติดตามพี่ฟูเท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวพี่กดเข้าไปคำว่า subscribe นะฮะมันก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้แต่ถ้าเราไม่งงก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่มันก็จะบอกว่าพี่ฟูนั้นมี subscribe เท่าไหร่ 7,130 กว่าคนอะไรประมาณนี้แต่เราอยากรู้ว่าเอ้าแล้วแม่วันนี้พี่ฟู stream ไปมีคนติดตามพี่ฟูกี่คนนะครับเราก็เลื่อนลงมานี่เลยทุกคนมัน ก็จะบอกเลยว่า อย่างเช่นวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่29ใช่ไหมอันนี้วันปัจจุบันที่พี่อัดคลิปนี้นะครับก็คือวันที่19นะฮะคนติดตาม ในวันนี้นะครับ10คนนะครับอันนี้คือ10คนนะมันจะไม่บอกแบบ11 12คนมันจะนับเป็น10 20 30นะครับ สมมุติ10คนนี้ก็อาจจะแบบมีติดตามอยู่ประมาณ15คนอะไรได้นะครับแต่มันก็จะปัดเป็น10คนไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับอย่างเช่นวันที่10เนี่ยยอดติดตามช่อง40คนอะไรประมาณนี้นะทุกคนสามารถ มาส่องการติดตามหรือมาส่องแบบสตรีมเมอร์ที่เราชื่นชอบนะครับบอกว่าเอ้ยวันนี้ คนติดตามทั้งหมดกี่คนนะ อะไรประมาณนี้นะครับเราก็มาส่องกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมนี้สำหรับเว็บไซต์นี้บอกเลยว่า ใช้ได้นะครับนี่เลยก็กลับมาหน้าช่องหัวฟูนะครับอันนี้ก็เป็นช่องพี่เองนะฮะคนติดตามก็20 10คน10คน20 10 20อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถลองเอาไปเล่นกันได้ลองเอาไปส่องสตรีมเมอร์ที่พวกเราชอบกันนะครับก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับแบบว่าอยากให้พี่ฟูหาอะไรที่มันมีสาระมาแชร์ให้พวกเราก็สามารถคอมเมนต์ ชอบกันได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันได้นะครับหรือไม่ก็ donate ส่ง Super Thanks หรือ donate ผ่านมาทางคลิปนี้ก็ได้นะครับขอบคุณมากเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะไป